มาค่ะ มาดูรถที่กระแสแรงที่สุดในงานมอเตอร์โชว์นี้ Ciaz ซูซูกิส่วนลด 150,000 บาท สวัสดีค่ะคุณเจนะคะขออนุญาตนำก่อนนี่คือคุณเจนะคะ เป็นเจ้าของรถ Suzuki Ciaz นะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณเจนเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าของโชว์รูมนี้ด้วยนะคะคุณเจนเนี่ยเป็นเพิ่งซื้อรถ Ciaz ไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขอสอบถามหนึ่งว่าคุณเจนั้นได้ส่วนลดเท่าไหร่ แล้วก็ได้ของแถมอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นก็เป็นส่วนลด60,000เนาะที่เราซื้อกัน499000นะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ของแถมไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะคุณจะรู้สึกว่า แล้วเราตอนนี้ล่าสุดนะคุณล่าสุดคือ Suzuki Motor อัดส่วนลด Suzuki Ciaz 150,000 บาท คุณเจนรู้สึกยังไงเสียใจไหมคะว่าโอ๊ยตอนนั้นแบบ
<laughs> หัวเราะทั้งน้ำตา
หัวเราะ ฮะในแบบว่าเสียงหัวเราะนี่มีน้ำตาซ่อนอยู่
มีน้ำตาซ่อนอยู่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ยินดีกับลูกค้าในอนาคตทุกท่านด้วยนะคะที่ตอนนี้ก็ซูซูกิก็ลดราคาให้เนาะแล้วเราก็จะได้ใช้รถที่คุณภาพดีมากจริงๆคุณแพรวเจนใช้มาสักพักแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบเราไม่ต้องห่วงอะไรเลยเราไม่ต้องกลัวเขาจะไปแบบขึ้นยานแม่ตอนไหนหรืออะไรยังไงเนาะแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ความปลอดภัยนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างหายห่วงหมด
อืม
ค่ะ
ดูแลรักษาประหยัดไหมคุณจะเพราะว่าหลายๆท่านกำลังซื้อรถก็จะห่วงเรื่องของน้ำมัน แล้วก็อัตราการแบบสิ้นเปลืองในการเติมน้ำมันคุณเจนเป็นผู้ใช้เองเอาแบบไม่อวยนะคุณเจน
อ่ะไม่อวยไม่อวย
เอาแบบที่เราใช้ปกติรถคันเก่ากับรถเซียที่เราเอาไปใช้เนี่ยคุณเจนเห็นความแตกต่างยังไงคะ
ก็ค่าน้ำมันถูกลงเยอะค่ะ คือยังไงมันก็ยังต้องใช้น้ำมันอยู่อะเนาะแต่ว่าอัตราการเผาผลาญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่เจนก็ขับในเมืองอะนะคะ เทียบกับรถที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ยังไงก็แบบ น่าจะค่าน้ำมันลดลงได้ประมาณ40% เลย
โอ้โห 40%นี้เหลือๆไว้ช้อปปิ้งไว้ใช้อย่างอื่นได้เลย
<laughs> ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะคะก็คือด้วยที่กระแสมันร้อนแรงมากลูกค้าเนี่ยขึ้นโชว์รูมเราทุกวันเลยคุณเจ แต่แพรไม่มีรถโชว์ก็เลยต้องขออนุญาตคุณเจนะ คุณเจนก็ใจดีมากๆก็บอกว่าเอารถคุณเจนไปโชว์เลยนะคะ ลูกค้าได้ดูรถจริงๆนะเผื่อแบบใครกำลังแบบ อยากลองนั่งสัมผัสน้องก่อนตัดสินใจซื้อเนี่ย เห็นภาพก็อาจจะยังแบบไม่ตัดสินใจตัดสินใจยังไม่ค่อยได้มาลองดูนะคะ นี่คุณเจนเจ้าของรถอนุญาตแล้วนะใครที่สนใจสามารถแวะขึ้นมาดูนะที่โชว์รูมแพรได้เลยนะแต่บอกก่อนเลยว่ามีไม่เยอะแล้วคุณเจนเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าโปรนี้ ฮอตตลอดแตกนะใครที่สนใจรีบทักมานะคะ เบอร์ด้านล่างของเซลลแพรได้เลยนะคะ 091-765-7786 นะคะ รีบมานะลูกค้าเดี๋ยวมันจะหมดก่อน
สิ่งที่ได้คือได้จอแท้เลย สามารถดู map จากตัวหน้าจอได้เลย ไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้ว ก็คือคันนี้เหมาะกับ การใช้งาน เพราะว่าเขามีจอมาให้ใช่ไหมคะแล้วก็ติดแล้วตัวจอเนี่ยเขาก็เชื่อมกล้องมองหลังด้วยถ้าเราใส่เกียร์ถอยเนี่ยก็จะสามารถดู จากตัว ดูด้านหลังเนี่ย จากตัวหน้าจอได้เลยนะ พื้นที่ด้านหลังนะคะกว้างมาก ให้โฟกัสจากตรงตะกร้า เห็นไหมนี่คือแบบ เนี่ยคือแบบข้อดีของเขาเป็นรถ eco car ที่กว้างทั้งพื้นที่เก็บสัมภาระ แล้วก็ห้องผู้โดยสารกว้างจริงๆ นั่งสบายนะ ใครที่ต้องการรถ eco car ที่ประหยัดด้วยราคาที่น่ารัก แล้วก็พื้นที่ใช้สอยที่แบบ จุกๆ แล้วก็นั่งสบาย ก็จะมีที่วางแขนให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยคนขับก็สบาย นี่ นะมีที่วางแขนให้ด้วย คุ้มนะเนี่ยคือเขามีฟังก์ชันที่เหมาะกับการใช้งานที่ครบแล้ว คือไม่ต้องแต่งอะไรเลยเนี่ยแต่คันนี้เขาพี่สถิตก็คือเปลี่ยนเบาะสีเทาสวยมาก สีเทาตัวนี้เป็นสีที่ไม่ได้มืดแล้วก็ไม่ได้สว่างเกินไปทำให้เรามองเข้ามาเนี่ยรถดูไม่มืดเนาะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยสีนี้เนี่ยเปลี่ยนแค่เบาะหนังแค่นั้นเองจบ อ่ะ present มากๆสำหรับด้านหลังให้ดูระยะนี้ก่อนนะพื้นที่ด้านหลังกว้างมาก เนี่ยฟังเสียงมากนะ เนี่ยคนแบบผู้สูงอายุหรือว่าใครก็ตามที่ อาจจะแบบมี body ที่ ใหญ่นิดนึงก็นั่งได้สบายๆไม่ต้องงอเข่าด้วยนะแล้วก็จะมีที่วางแขนด้วยที่พักแขนอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยมีที่พักแขนให้มีที่วางแก้วน้ำให้ คือบอกเลยว่าโหคุ้มมากในราคานี้ แบบ legroom headroom กว้างโปร่งสบาย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคนขับเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองก็คือเคลียร์สายตามากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบมือใหม่นะคะ หรือว่าคนที่อยากได้รถใช้งานเนาะรถคันแรกอะไรต่างๆนะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แพรวแนะนำนะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ แต่ถามว่าขับระยะไกลได้ไม่มีปัญหาเหยียบ 120 ก็สบายๆ อัตราประหยัดก็อยู่ที่ 20 กิโลลิตรนะ แต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยขับชิวๆก็ ทำไม่ถึง 20 กิโลลิตรเลย โอเค
เนื่องจากลูกค้าให้ความสนใจเยอะมาก ขึ้นมาดูรถบนโชว์รูมด้วย โทรมาเบอร์มือถือแพลวด้วย โทรมาไลน์ด้วย ทั้งไลน์ทั้งโทรเข้าเบอร์ออฟเบอร์บริษัทนะ บอกเลยว่าเยอะแบบ สายไหมเอางี้ดีกว่า คลิปนี้เลยจะขอมาชี้แจงนะคะ Ciaz มีทั้งหมด 4 รุ่นตามนี้ นี่ 4 รุ่นตามนี้มี GLMT ลดแล้วเหลือแค่ 378,000 บาทเท่านั้น หรือเกียร์ออโต้ตัว GL CVT นะคะลดแล้วเหลือเพียง 414,000 บาทนะคะหรือว่าอีกรุ่นจะเป็นในส่วนของรุ่น GLX ลดแล้วนะเหลือ 378,000 บาทนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปเลยสำหรับ Ciaz RS นะคะ เหลือเพียง 528,000 บาทเท่านั้น นี่แม้ราคาแบบ ลดแล้วนะ 150,000 ลดแล้วราคาก็จะเป็นตามตารางนี้นะคะ ในส่วนของยอดผ่อนนะคะ นี่เลยตารางยอดผ่อนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากดาวกี่เปอร์เซ็นต์เนาะยิ่งดาวสูงนะคะ ยอดผ่อนก็จะถูกลงนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอา4 ปี 5 ปี 6 ปี หรือว่า 7 ปีนะคะ เลือกได้เลยว่าอยากผ่อนประมาณไหนรุ่นไหน ผ่อนประมาณไหน แพรขึ้นตารางผ่อนไว้แล้วเลือกได้เลยนะคะ แล้วคือลูกค้าก็คือเลือกเยอะ แพรจะมาอัปเดตให้ฟังอะถ้าลูกค้ายังมัวแบบลังเลอยู่ คือเอาง่ายๆของมันมีจำนวนจำกัด คือของมันลดเยอะขนาดเนี้ย ความต้องการมันก็เยอะอะเนาะ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าตอนเนี้ยสต็อกเหลืออะไรบ้าง อันนี้แบบว่า สดๆร้อนๆนะคะ อัปเดตเสียตอนนี้นะ แพรไม่จองมั่วไม่รับจองมั่วซั่วนะไม่ใช่ว่าลูกค้าสนจะจองรุ่นนี้ คุณแพรรับจองเลยไม่นะคะ แพรจะไม่ให้ลูกค้ามานั่งแบบ นอยทีหลังแน่นอน ถ้ามีค่อยจองไม่มีก็คือไม่รับจองจ้าหมดจ้าอย่างนี้นะคะสำหรับ Ciaz GL MT หมดทุกสี หมดทุกสีนะคะสำหรับ Ciaz GL CVT สีขาวหมดนะคะ หมดนะ คืออันนี้สต็อกเราใช้ขึ้นตรงกับ Suzuki Motor นะ เราก็จะมีการแบบเช็คเนาะอันนี้คือหมดนะ เชื่อฟังแพรเนี่ยข้อมูลของจริง นะคะ แล้วก็ Ciaz GLX นะคะ แดง หมดนะโอ้ GLX GLO GLX แดงหมดนะ สีหมดอ๋อ GLX แดงหมดทุกสีเอ้ย GLX หมดทุกสีพูดผิดอันนี้นะคะหมด เนี่ยคือเห็นไหมคือถ้าลูกค้ายังลังเล RS ก็สีขาวหมดนะคะถ้าลูกค้าลังเลอยู่อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้สีที่ต้องการ เพราะว่า ราคาแบบเนี้ยใครๆก็อยากได้ ก็จะแบบใครพร้อมตัดสินใจได้ก่อนก็ได้ก่อนเนาะ บางคนก็มัวแต่ห่วงมัวแต่ยังช็อปคิดว่าเนี่ยมันยังไม่ดีมากพอก็มัวแต่ไปช็อปนู่นช็อปนี่จะทำให้เราขาดในเสียโอกาส หรือว่าบางคนก็ อย่างล่าสุดแพทได้ข่าวมา เหมือนโดนแบบว่าเซลล์เนี่ยหลอกว่าแบบให้ส่วนเยอะขนาดนู่นนี่นั่น สุดท้ายมาบิดลูกค้าที่หลังนะคะ อันนี้ก็ลูกระวังด้วยนะ แต่บอกเลยว่าซื้อกับแพรวไม่มีบิดเอาไปเลย150,000 150,000แพรลดให้แล้วจากราคารถดังนั้น ไม่มีบิดลูกค้าแน่นอนตรงตามที่เราตกลงกันเนาะถ้าช้าหมดนะ เอาจริงๆเนี่ยวันเนี้ยแพรรับสายแบบเยอะมากจริงๆลูกค้าบางคนก็โอ๊ยเสียดายจังเลยบางคนก็รู้สึกว่า โอ๊ยช้าไปนู่นนี่นั่นคือแพรถึงบอกว่าถ้าใครอยากจะ สนใจแล้วอยากได้จริงๆมั่นใจว่าออกแน่นอนอ่ะเนี่ยคือการตัดสินใจที่ต้องรีบทันทีเพราะว่าเรา เอาง่ายเราก็กระจายทั่วประเทศอะเนาะใครรู้สึกว่าตัดสินใจได้ก่อนรู้สึกว่าพร้อมที่จะซื้อก่อนก็คนนั้นเอาไปก่อนแค่นั้นแหละจบแล้วก็เงื่อนไขถ้ารู้สึกว่าฟังคุณแพรวแล้วไม่ไหวแล้ว ร้อนแล้วคือรู้สึกว่าต้องและต้องจัดและอะไรอย่างนี้นะคะเงื่อนไขของแพรไม่ยากเลยนะโอนจอง 3,000 บาทนะคะเข้าบัญชีบริษัท APY Group นะคะเป็นการโอนจอง 3,000 บาทเพื่อทำเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ เพื่อทำเรื่องจัดไฟแนนซ์เอกสารที่แพรจะให้ลูกค้านะคะเป็น หลักฐานก็คือจะเป็นใบจองนะคะว่าลูกค้าได้ทำการจองรถแล้วแพรก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่ดูแลลูกค้าเงื่อนไขต่างๆนะคะก็จะมีใบจองส่งให้เป็นหลักฐานนะคะแล้วก็ทำเรื่องประสานงานจัดไฟแนนซ์เนาะถ้าผลไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บ ถ้าผลไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเนี่ยจะมีการโอนมัดจำเพิ่มนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยเงินดาวน์ที่ 20,000 บาทนะขออนุญาตเก็บเงินจองนะ 20,000 บาทเนาะก็คือ เป็นการแบบว่า confirm ว่าลูกค้าเนี่ยเอาแท้แน่นอนเนาะ 20,000 บาทนะ 20,000 บาทนี้นะคะไม่ได้เสียเปล่านะ 20,000 บาทเนี้ยจะถูกหักจากเงินดาวน์ของลูกค้าเช่นลูกค้าบอกว่าดาวน์ 20% ตัว GL 20% เนี่ยอยู่ที่ 82,800 บาทหักไป 20,000 บาทเท่ากับวันรับรถลูกค้าจ่ายอีกแค่ 62,800 บาทเนี่ยแค่นี้นะคะเงื่อนไขไม่ยาก แล้วก็แพรจะคืนจองก็ต่อเมื่อนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะลูกค้าไม่ใช่ไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าแบบเทแพรนะอันนี้แพรก็ขออนุญาตไม่คืนเงินจองนะคะทุกกรณีเนาะแต่ถ้าลูกค้าเอาไฟแนนซ์ไม่ผ่านนี่เราโอนเงินจองคืนเนาะแล้วก็ส่งเงินมัดจำโอเคไฟแนนซ์ผ่านโอนละมัดจำแต่งรถไปแล้ว ติดฟิล์มแต่งรถไปแล้วอะไรก็ตามนะคะเงินแล้วมาเปลี่ยนอันนี้แพรก็ไม่คืนเงินจองเช่นกันเนาะถ้าการไฟแนนซ์ผ่านเรา ก็หมายความว่าเราเนี่ยตกลงกันว่า เงื่อนไขเราเขาเรียกว่าอะไรสัญญากันแล้วว่า จะทำการซื้อขายกันเป็นแบบว่าเป็นลูกค้ากันเนาะก็จะประมาณนี้เนาะใครลังเลลูกค้าตรงๆคุ้มมากพูดเลยว่าคุ้มแล้วนะคะไม่ต้องลังเลแล้วสนใจรีบทักมาหาแพรเลยที่เบอร์ 091-765-7786 นะ 091-765-7786 นะคะทักมาพูดคุยกันเนาะยอดผ่อนขึ้นอยู่กับเงินดาวน์นะคะแพรก็ หรือว่าอยากทราบอะไรเพิ่มเติม ตัว ภายในหรือว่าภายนอกนะคะก็ทักมานะคะแพรไม่จองซีซัวไม่รับจองมั่วซั่วนะคะรับประกันว่าถ้าลูกค้ามั่นใจอยากได้รถแล้ว คุยกับแพร นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการถ้าไม่มี แพรก็จะบอกไม่มีถ้ามีแพรบอกลูกค้าค่ะโอเคโอนมาเลยนะทุกการจองแพรจะเช็คจากสต็อกให้ก่อนทุกครั้งนะคะถ้าสนใจก็ทักมาพูดคุยกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ